ฉันคือลูกโป่งในโลกกว้าง การเดินทางที่ล่องลอยไปเรื่อยๆ ทั่วโลก วันนี้ลอยมาที่เฉินหลง เฉินหลงหมูกระทะ ก่อนอื่นเลยในจุดนี้สามารถที่จะเติมผักได้ไม่อั้น ความรู้สึกของตัวฉันที่กำลังล่องลอยไปกับเสียงและกลิ่นของอาหาร เสียงฉ่าของการสุก เสียงฉ่าของน้ำมันกระทบกับกระทะ ประกอบกายไปกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดเป็นซีฟู้ดและแบบว่าเฉพาะแบบหมูกระทะก็มี ในแต่ละวันของการเดินทางล่องลอยของลูกโป่ง มักได้พบกับสิ่งดีๆ สิ่งที่รสชาติดี ลื่นเริงในหัวใจหัวจิต
ฟู้ดนะครับ เผ็ดมากนะ เผ็ดมาก
และก็ทำให้ฉันคิดถึงภาพลูกโป่งที่ล่องลอยไปหาความสุข เพื่อคนที่เรารัก ความสุขที่เกิดขึ้นกับฉันคือลูกโป่งที่ลอยบนโลกกว้าง มันก็จะประมาณนี้นะ